ความจริงผมมีเยอะกว่านี้นะครับ วันนี้ก็ขายไปปาเจโร่ไปคันหนึ่งปี 2018 ขายไปแล้วนะสีดำด้วยนะครับ ลูกค้ามาจากลำปาง ติดตามไลฟ์สดผมมาตลอดเลย เจาะจงมาเต็นท์นี้เต็นท์เดียวด้วยนะครับ ขอบคุณพี่มากอ่ะ ปาเจโร่นะครับ ตัวนี้กล้อง 360 องศา รถลำพูนมือเดียว ปี 2022 แท้นะครับ รถสวยเลยนะครับ ตัวนี้ผ่อนแค่ประมาณ 13,000 ปลายๆถ้ามีเครดิตนะ ดอกเบี้ยผมถูกนะครับ ตีไว้ 14,000 กลมๆก็ได้ ได้พรม 7D แล้วด้วย ถ้าพรม 7D มีตัวนี้ดักฝุ่นนะครับพรม 7D นี่สวย
แล้วก็มีพี่อยากดู MG กับ Mazda ค่ะ
MG ผมมีนะ MG วันนี้ซื้อโฉมใหม่มาด้วยโฉมเชงอะปี 21อะ MG ZS เนาะพี่อยากได้ตัวโฉมไหนดีวะอยากได้โฉมไหน MG นะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ปี 2022 นะ อันนี้เป็น GT Plus GT Plus ตัวนี้เป็น GT Premium ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 นะครับ ผ่อนเท่ากัน คันนี้ไม่เยอะแหละ ผมเลยตั้งถูก ปกติต้องขาย 900,000 กว่านะ ผมขายแค่ 855 ประกันภัยชั้นหนึ่งผมซื้อให้นะครับ และคันเนี้ยไม่เยอะ เดี๋ยวผมแถมแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้อีก 2 ปี ให้อีก 2 ปีหรือ 20,000 โล มีอะไรเข้าศูนย์ได้เลยนะครับ แล้วก็มีปาเจโร่ 4 Wheel นะครับปาเจโร่ 4 Wheel มีสเกิร์ตรอบคันรถสวยๆเลยนะครับ ปี 2016 นะฮะ นี่ไม่วิ่ง120,000นะครับ 635,000 บาท 20,000 อยู่ในกระเป๋านะ ได้ 4 Wheel ได้แม็กได้ยางด้วยนะครับ ได้สเกิร์ตรอบคันรถสวยเลย เป็น 4 Wheel นะครับ ลองดูพี่ถ้าทักบ้านเขียวได้จะได้เห็นหลายคันเลยนะครับ ทักบ้านเขียวได้จะได้เห็นหลายคันเลย